ใครยังไม่กดไลค์กดไลค์ใครไม่ยังไม่กดแชร์ กดแชร์เพื่อให้กำลังใจกับช่อง วี ที พี ซี เอช ครับ ขอบคุณครับที่กดติดตาม
สวัสดีครับคุณผู้ชมมีข่าวด่วนมาครับ เร่งค้นหาแตงโมนิดาตกจากเรือลงแม่น้ำเจ้าพระยา ขณะนี้ยังค้นหายังไม่พบนะครับ เจ้าหน้าที่ก็กำลังค้นหาอยู่นะครับ เมื่อช่วงดึกที่ผ่านมานะครับ ผู้สื่อข่าวรับรายงานจากกู้ภัยนะครับ รับแจ้งเหตุมามีผู้ตกจากเรือสปีดโบ๊ทลงในแม่น้ำเจ้าพระยาใกล้กับสะพานพระรามเจ็ด โดยมีการยืนยันว่ามีผู้ที่ตกลงไปก็คือแตงโมนิดานะครับ ดาราสาวชื่อดัง ล่าสุดมูลนิธิร่วมกตัญญูส่งทีมกู้ภัยทางน้ำลงไปยังพื้นที่และอยู่ระหว่างการค้นหาตั้งแต่บริเวณถนนพิบูลสงครามซอยหนึ่ง โดยจากการสอบถามพยานผู้เห็นเหตุการณ์ระบุว่าดาราสาวตกลงไปบริเวณกลางแม่น้ำ โดยเรือลำเกิดเหตุแล่นออกมามีผู้โดยสารเป็นชายสามคน หญิงสามคน ออกจากสะพานซังฮี้ขับมุ่งหน้าจากจังหวัดนนทบุรี ก่อนจะมีผู้พลัดตกบริเวณกลางแม่น้ำแต่ใต้สะพานพระรามเจ็ด ซึ่งก็คือแตงโม เพื่อนที่นั่งเรือมาด้วยกันเล่ากับกู้ภัยว่าแตงโมนั่งอยู่ที่ท้ายเรือก่อนพลัดตกลงไปกลางแม่น้ำ ตอนเวลาประมาณ ยี่สิบสองจุดสามศูนย์ น.เพื่อนวนเรือค้นหากันเองแต่ไม่พบก่อนจะแจ้งเจ้าหน้าที่ ส่วนชาวบ้านใกล้เคียงจุดเกิดเหตุระบุว่าได้ยินเสียงคนร้องให้ช่วยก่อนที่เสียงจะเงียบไป มีรายงานระบุว่าด้วยว่าบีมศรัณยูนักแสดงและพิธีกรชื่อดัง ขับเจ็ตสกีร่วมออกค้นหาพร้อมหน่วยกู้ภัยด้วย ณ ขณะนี้เมื่อเวลาประมาณตีหนึ่ง ทั้งทีมกู้ภัย นักประดาน้ำจากหลายหน่วยงานกำลังระดมเข้าพื้นที่เพื่อค้นหานักแสดงสาว แต่ยังไม่พบ